อาจจะลงมาได้ถึง แปดหมื่นสองพัน ลงได้อีกเยอะเลย ถ้ามันลงมาประมาณปัจจุบันนี้นะฮะ แล้ววันนี้มันกลับตัวขึ้น มันก็จะลงแค่นี้แหละ ประมาณ อ่า นะฮะ ประมาณปัจจุบันเนี่ย เก้าหมื่นแปดพัน เราก็จะขึ้น แต่ถ้า เก้าหมื่น แถวนี้ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน เก้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยเอาไม่อยู่ ก็อาจจะไปเจอที่ แปดหมื่นสองพัน นั้นจะเห็นว่าในการเทรดเนี่ย จะดีใจจะเสียใจจะตกใจจะตื่นเต้นจะอะไรก็ตามเนี่ย ถ้ามีระบบแล้วเนี่ย มันสบายใจ โอเคระยะสั้นเนี่ยที่ผมดูว่ามันจะลงเนี่ย ก็เห็นมานานแล้วมันจะลง แต่ถ้ามันลงถึงถึงเป้าหมายของมันเมื่อไหร่ แล้ว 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 แล้วกลับตัวขึ้นเนี่ยนะฮะ จะเป็นสัญญาณซื้อครั้งใหญ่ของปีเลย อย่างน้อยก็ สองแสน สามแสน นะฮะ อย่างน้อยนะ